สวัสดีครับสวัสดีพี่ท่านนะครับช็อตเด็ดพระเครื่องนะครับชุดรอบเช้านะครับก็เป็นรอบเที่ยงเช้าว่านะครับนะบางๆครับพี่นะครับบางๆถาดแต่ก็อย่างน้อยนะพี่นะครับมาให้พี่ๆได้เลือกนะครับชมกันแล้วในชุดรอบเช้านะพี่นะในชุดเช้านี้ก็เอาใจคนตื่นเช้าซะหน่อยนะครับเดี๋ยวผมดูรัวไปเลยพี่นะครับราคาเบาๆนะครับเริ่มต้นสามร้อยบาทนะครับมีอะไรพี่ๆรับชมกันบ้างนะครับ บอกคำเดียวเลยพี่นะครับนะพระชุดๆเลยนะพี่นะหลักๆเลยนะนะครับมาลองดูที่พี่นะครับเป็นแบบไหนบ้าง รายการแรกนะครับรายการแรกเป็นเอ่อพระคันธราชพี่แบบเนี้ย นะใช่ไหมพี่นะครับสวยนะกริปเลย บางท่านก็บอกว่าเป็นของคุณแม่บุญเรือนนะครับสองสี่เก้าเก้าเนาะคุณแม่บุญเรือนบางท่านก็บอกเป็นของหลวงพ่อจรัญครับพี่ นะครับก็เอางี้ดีกว่าให้พี่ๆได้ลองเอ่อตัดสินใจดูนะครับเพราะพระสวยมากพระคมกริบเลยพี่นะครับพระได้สวยเนี่ยดูดิเฮ้ยเฮ้ยได้เพิ่งเพิ่งได้มาพี่รอบเช้านะพระได้สวยได้ฟอร์มเดิมครับพี่นะครับ สามร้อย นะครับสามร้อยบาทนะครับรายการแรกนะครับผมไม่มั่นใจว่าเป็นหลวงพ่ออะไรนะลองดูแล้วกันพี่รับชมไปพร้อมกันนะครับองค์ต่อไปนะครับพระปางเปิดโลก องค์นี้เป็นเปิดโลกยืนตอกำแพงเพชรนะครับ ผิวแบบแห้งแห้งหิ่งหิ่งเลยนะ นะครับแห้งแห้งหิ่งหิ่งเลยพี่นะครับเปิดโลกยืนตอกำแพงเพชร เอา เอาสามร้อยนะครับยืนตอกำแพงเพชรนะเอาสามร้อยบาทนะครับแล้วก็ไปได้นี่มาไหนก็แพงแล้วพี่น้ำเนื้อดำน้ำเนื้อดำนี่หลังนี่พี่ความดูดำแล้วดำแกร่งดำแกร่งดังแห้งนะพี่นะและดำหลังนี่ย่นเลยนะนี่เดี๋ยวดูหลังเนี่ย นะพี่ดูการเช็ดตัวดิ นะวันนี้มันมันเป็นสิ่งที่มันเกิดจากธรรมชาตินะครับเห็นไหมมันเป็นรอยย่นแบบเขาเรียกอะไรเหี่ยวย่นนะครับอ่ะร่องรอยแบบเหี่ยวย่นนะครับนี่คือด้านหลังนะครับและนี่คือด้านหน้านะครับเอาไปสามร้อย เห็นไหมง่ายๆนะครับอยู่กับเราง่ายๆแน่นอนนะครับแล้วก็องค์ต่อไปนะครับสำหรับต่อไปเป็นอ๋ออันนี้ผมว่าน่าจะเป็นสมเด็จแบบโครงกุหรือเปล่านะครับพี่ลองดูนะผมว่าอาจจะเป็นวัดระฆังฝากกุนะโอ้โหแล้วคาบเดิมมากเนี่ยดูคาบเลยผมว่าได้เป็นคาบร่องรอยการลงกุนะ ใช่ไหมนี่คือคาบร่องรอยการลงกุว่าร่องรอยแบบชัดเจนมากเลยพี่นะครับเป็นวัดระฆังนะครับน่าจะเป็นวัดระฆังฝากกุแน่นอนพี่นะครับเพราะว่าเป็นพิมพ์เนี่ยเป็นพิมพ์ใหญ่วัดระฆังพี่เห็นไหม นะครับแล้วดูคาบด้านหลังเนี่ยเนี่ยคาบกุชัดๆเลยพี่เห็นไหมคาบกุแบบชัดๆเลยนะเอาวัดระฆังฝากกุเอาสามร้อยสิบบาทนะครับสามหนึ่งศูนย์นะครับ พระผมได้มาในชุดเช้าผมก็เลยเล่นให้เลยนะครับไม่ดึงนะครับผมอยู่บอกแล้วว่าอยู่กับเราเดี๋ยวพี่น้ามาทั้งวันจริงๆนะครับเอาไปสามหนึ่งศูนย์นะครับ อ่าสามหนึ่งศูนย์นะครับเป็นพิมพ์พ่อปานครับพี่นะครับดินกรองต้องตาตึงนะครับหลวงพ่อปานนะพี่นะนะพ่อปานนี่เป็นพิมพ์หนุมานนะครับหนุมานหาวเป็นดาวเป็นเดือนเนาะโหสวยจริงพี่ สวยคม นะครับพี่จ๋าสวยคมอุดเดิม นะสวยคมอุดเดิม เอา เอาสามร้อยนะครับพ่อปานนี่สามร้อยบาทนะครับเช้าเช้าต้องรัวๆให้หน่อยนะครับองค์ต่อไปนะครับเป็นรูปหล่อลอยองค์นะครับองค์นี้เป็นของหลวงปู่ทวด นะครับพี่จ๋าองค์นี้เป็นของหลวงปู่ทวดครับพี่นะครับรอยองค์ number ห้าศูนย์ห้า นะครับพี่เห็นไหมห้าศูนย์ห้า พระสวย นะพระสวยและสวยมากนะครับสำหรับหลวงปู่ทวดลอยองค์นะ ปู่ทวดลอยองค์เอา เอาสามร้อยนะครับ number ห้าศูนย์ห้านะแล้วก็องค์นี้เป็นเนื้อโลหะหลวงปู่บุญครับพี่นะครับเป็นพิมพ์สมาธินะนะเป็นเนื้อโลหะครับพี่นะองค์นี้เป็นของหลวงปู่บุญ ดูคาบเดเป็นสาเลยไหม นี่เป็นขาอ่าเขาได้สาสาทองเหลืองพี่สาความเก่านะครับอาสาทองเหลืองสาความเก่าหลังจานยันชัดเจนนะพี่ เห็นรอยจานไหมจานแบบแผ่วๆจานแบบขมวด นี่ครับร่องรอยการจานจานชัดเจนจานแผ่วจานขมวด สามร้อยบาทนะครับ สามร้อยนะครับสามร้อยแล้วก็องค์นี้ องค์นี้เป็นสมเด็จวัดระฆังนะครับซึ่งเนื้อเขาแบบว่าเขาเรียกอะไรเนื้อเขาแขวนเขาใช้มาเนื้อฉ่ำมากพี่ดูเนื้อเนี่ยวัดระฆังเลยองค์นี้พี่นะไม่มีบางขุนพรหมแน่นอนนะครับแก่ตังอิ้วหน่อยมวลสารเป็นก้อน นะครับพี่จ๋าแก่ตังอิ้วหน่อยมวลสารเป็นก้อน นี่แหละพี่วัดระฆังนะครับสภาพก็ผ่านการใช้มาบ้างนะพอสมควรนะด้านหลังนี่แบบโอ้โหด้านหลังนี่หนึบหนับเลยพี่นับหนึบหนับตุ๊บตับเลยนะครับสำหรับเอ่อวัดระฆังนะพี่นะพิมพ์ใหญ่เอา เอาไปสามร้อยยี่สิบนะครับสามสองศูนย์นะครับพิมพ์ใหญ่วัดระฆังนะ สามสองศูนย์นะครับ อืมนะครับบอกแล้วราคานี้ไม่ได้มีบ่อยๆนะครับราคานี้ไม่ได้มีบ่อยๆสามสองศูนย์นะครับ สามสองศูนย์แล้วก็องค์ต่อไปครับพี่สำหรับองค์ต่อไปเป็นหลวงพ่อเงินนะครับองค์นี้จะเป็น หลวงพ่อเงินวัดดอนยายหอมนะครับเนื้อทองแดงรมดำนะครับดำเดิมดำแบบโอ้โหดำสวยเลยพี่เห็นไหมนะครับราคาเดิมๆเลยนะคราบฝุ่นคราบแป้งนะครับรอยแขวนรอยใช้ นะครับหลวงพ่อเงินวัดดอนยายหอมครับพี่ได้หลังปีสองพันห้าร้อยนะเอาสามร้อยบาทนะครับผมว่าเป็นพ่อเงินที่ดูง่ายมากนะครับสามร้อย รัวรอบเช้าให้นะครับอ่ารัวรัวรอบเช้าให้นะครับพระท่ามาปางเนื้อชิน เห็นไหมชินสวยชินเดิมชินดั้งเดิมที่ดูง่าย นะครับพี่ชินสวยชินเดิมชินดั้งเดิมที่ดูง่ายนะครับสำหรับท่าปางเนื้อชินนะ เอาสามร้อยนะครับท่าปางเนื้อชินนะครับรอบเช้านะครับสามร้อยบาทนะครับสามร้อยบาทแล้วก็วัดเกตนะครับองค์นี้จะเป็นวัดเกตนอกพิมพ์นะครับนอกพิมพ์นะพี่นะแต่เนื้อดูง่ายพี่มาดูความแกร่ง ความแกร่งลอยเหนอะนะครับพี่พี่ฮะความแกร่งลอยเหนอะนะครับเป็นพิมพ์ที่ดูง่าย นอกพิมพ์นะแต่พระแบบเรียกอะไรพระเบสิกพี่นะครับพระเบสิกเลยเอาสามร้อยพี่นับนอกพิมพ์นะ นะครับบอกผมได้เลยพี่วัดเกตนอกพิมพ์เอาสามร้อยบาทนะครับสามร้อยบาทสมเด็จวัดระฆังครับพี่องค์นี้วัดระฆังเนื้อออกแก่ตังอิ้วนะครับด้านในเหมือนมีร่องรอยการลงรักนะครับด้านรักที่ลอกร่อนออกไปนะครับเห็นไหมเหมือนมีร่องรอยแบบดำๆเหมือนเป็นคราบรักนะพี่นะ องค์นี้มีหูแบบพลิ้วๆเลยนะองค์นี้ซ่อมบนมาพี่พระไม่ดีจริงไม่ซ่อมแน่นอนนะครับพี่พี่จ๋าพระไม่ดีจริงไม่ซ่อมแน่นอนนะครับ โอ้โหดูโซนเนื้อเดี๋ย เห็นไหมพี่ลองดูโซนเนื้อดิ เนี่ยวัดระฆังเลยพี่ ตัดเดิมเห็นไหมตัดตรงนะวัดระฆังนะดูมีหูเห็นไหมเห็นไหมดูหูท่านเห็นไหมคมกริบเลยพี่เนี่ยเอียงก็ไฟดูเนี่ยพี่พี่ถึงจะเห็นนะครับมิติองค์พระมันเป็นอะไรพี่ที่พิเศษอย่างหนึ่งคือต้องเอียงก็ไฟนะถ้าอย่างเงี้ยไม่ค่อยเห็นเท่าไหร่ถ้าเอียงก็ไฟนี่ชัดเลยเป็นแท่งเลย เอาไปสามร้อยสี่สิบบาทนะครับ สามสี่ศูนย์นะครับองค์นี้นะเพราะว่ามีเศษจะได้จะได้ไม่สับสนกันนะครับเพราะว่าผมจะเขียนราคาติดกับถุงไว้เลยนี่สามร้อยสี่สิบบาทนะครับ พออย่างนี้มันจะได้ไม่สับสนองค์นะครับ ไปกันต่อนะครับสำหรับองค์ต่อไปครับพี่ องค์ต่อไปเป็นเทวรูปช้างนะครับองค์นี้เป็นเทวรูปช้างนะพี่นะเป็นพระปิตา เห็นไหมเป็นเทวรูปช้างนะนะครับเป็นสายใต้ครับพี่นะครับยันเนี่ยพี่นึกถึงเส้นขนมจีนที่เขาเอามาวางแปะไว้เลย ยังไงอย่างนั้นเลยนะครับอย่างก็เส้นขนมจีนวางแปะไว้เลยนะเก่าจริงนะครับเอาสามร้อยนี่ รัวราคาเดียวอยู่เลยพี่นะครับสามร้อยเม็ดขนุนครับพี่ถ้าเม็ดนี้พี่ไม่จัดไม่มีอีกแล้วนะครับพี่ดูนะนี่แร่มะขามงามสักขนาดเนี้ยนะครับพี่พี่จ๋าแร่มะขามงามสักขนาดเนี้ยพี่นะครับรีรามเม็ดขนุนครับพี่นะครับคือเอ่อความที่เขาจัดอะเนาะอ่าเนื้อที่เขาจัดเราจะเห็นแร่มะขามพี่นะครับลอยขึ้นมาเป็นละอองนะนะครับเป็นเม็ดแดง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 ทั่วทั้งองค์พระ นะครับทั่วทั้งองค์พระด้านหลังเนี่ยดูเนี่ย เป็นละอองแดงหมดเลย สามร้อยนะเห็นไหมผมก็ไม่ได้เร่งราคานะถึงภาพเราจะชัดเจนขนาดไหนนะครับก็อยู่ในราคาเดิมนะก็อยู่ในราคาเดิมนะครับแล้วก็องค์นี้ องค์นี้จะเป็นหลวงปู่ทวดครับพี่นะครับน้ำเอ่อขนาดน้ำว่านเนาะคราบน้ำว่านนี่ที่ที่ที่ผุดออกมาจากในเนื้อไหมน่าจะเป็นเก้าเจ็ดนะโดยส่วนตัวคิดว่าน่าจะเป็นพิมพ์ใหญ่นะครับน่าจะเป็นพิมพ์ใหญ่นะครับ โอ้โหช่วงนี้พี่น้าหลวงปู่ทวดรัวๆมาเลยนะครับนะชื่นชอบอยู่แล้วพี่นะครับไม่ไปไหนก็เก็บไปใช้เอารัตนาพุทธคุณได้สำหรับหลวงปู่ทวดครับพี่นะครับนะชื่นชอบเนื้อหานี่พี่ชื่นชอบธรรมชาติและความคลาสสิก สำหรับผมนี่รับหมดแหละนะครับหลวงปู่ทวดนะอย่างเงี้ยนะ เนื้อแบบนี้นะอันนี้มาแบ่งปันพี่ๆสมาชิกนะพี่นะโปรโมชั่นในช่วงเช้าไงนะครับซื้อมายังเกินเลยผมเอาสามร้อย นะครับซื้อมายังเกินเลยพี่นะครับแบ่งให้นะครับในชุดรอบเช้านะ แล้วก็องค์ต่อไปนะครับองค์นี้จะเป็นพระสมเด็จวัดระฆังนะพี่นะนะครับนะกดด้วยมวลสารนะครับอันนี้น่าจะเป็นเม็ดพระธาตุหรือเปล่านะครับอันนี้ยังไม่มั่นใจเนาะเพราะว่าเป็นสมเด็จวัดระฆังแน่นอนพี่เนื้อแก่ปูนเปลือกหอย เห็นไหมเนื้อแก่ปูนเปลือกหอยครับพี่นะสมเด็จวัดระฆังพิมพ์ใหญ่ ด้านหลังน่าจะเป็นเม็ดพระธาตุหรือเปล่าเนี่ยเม็ดเนี่ยเป็นเม็ดเม็ดนะพี่นะครับอาอาจจะเป็นเม็ดพระธาตุแล้วผมไม่เคยเห็นนะครับไม่มีองค์ไหนเหมือนและไม่เหมือนองค์ไหนแน่นอนสำหรับการที่ฝังเม็ดไว้แบบเนี้ย นะครับองค์เดียวครับพี่นะครับหนึ่งเดียวนะครับ limited edition นะครับสำหรับองค์นี้ก็ สามร้อยห้าสิบบาทนะครับเดี๋ยวใส่ซองและเขียนราคาไว้ให้นะครับพี่พี่จ๋าเดี๋ยวใส่ซองและเขียนราคาไว้ให้เอาสามร้อยห้าสิบบาทนะครับ เพราะว่าแบบนี้นะพี่นะนะครับบางอย่างอย่างเงี้ยเนี่ยคือมันเป็นเอ่อ rare item นะครับว่าไม่ค่อยเจอพี่ เนี่ยสามร้อยห้าสิบบาทนะครับน่าจะเป็นเม็ดพระธาตุนะ เอาสามห้าศูนย์นะครับนี่แปลกๆต้องยกให้ช็อตเด็ดพระเครื่องนะครับไปกันต่อนะครับสำหรับวัดเกตครับพี่นะครับองค์นี้ก็น่าจะวัดเกตเจ็ดชั้นนะครับโซนเนื้อตุ๊บตับ เห็นไหมวัดเกตเจ็ดชั้นนะครับโซนเนื้อตุ๊บตับ โอ้ยเนี่ยตุ๊บตับจริงเห็นไหม โซนเนื้อตุ๊บตับ เนื้อจะเป็นก้อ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 นเลยเดียว เห็นไหมเนื้อจะเป็นก้อนมวลสารเลยพี่นี่ครับโอ้โหนึกถึงแบบส่องไปจนถึงวัดระฆังเลยนะเนี่ยเนื้อมวลสารจริงๆครับพี่ วัดเกตนะ วัดเกตเอาสามร้อยหกสิบบาทนะครับ นอกพิมพ์นะผมว่าน่าจะเป็นนอกพิมพ์นะเอาสามหกศูนย์นะครับ ใส่ซองแล้วเขียนราคาไว้ให้นี่ครับพี่ยาแล้วใส่ซองแล้วเขียนราคาไว้ให้พี่เอาไปสามหกศูนย์นะครับ สามหกศูนย์องค์ต่อไปนะครับองค์นี้จะเป็นเอ่อนางพญา นะครับพิษณุโลก พี่ดูนางพญาเนี่ย เข่าตรง นะครับพี่พี่เข่าตรงคาบเดิมนะนะครับอ่าเข่าตรงคาบเดิมเลยพี่ เนี่ยกวดนี่ขึ้นมาเป็นเม็ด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 เลยพี่นะครับเข่าตรงนะ นี่กวดขึ้นมาเป็นเม็ดเลยเอาเอาสามร้อยเข่าตรง เข่าตรงสามร้อยนะครับเข่าตรงสามร้อยแล้วก็ลีลาเนี่ยองค์เนี้ยพี่นะครับเป็นลีลาคล้ายๆพวกเอ่อเขาเรียกอะไรนะแอบผมลืมอีกอะ แหนมลืมชื่ออีกแกเนี่ยเนี่ยนี่นี่คือกำแพงเพชรครับพี่หนับลืมชื่อ กำแพงภูจีบนะครับเออพิมพ์คล้ายๆกำแพงภูจีบอะ กำแพงภูจีบจะรูปทรงแบบนี้แหละ เนื้อสวยมากพี่นี่คือเนื้อกำแพงเพชรเลยล่ะน้ำเนื้อหนีไม่ออกเลยเนื้อแบบดูง่ายเลยพี่นะครับเนื้อกำแพงเพชรเลย เนื้อโซนเดียวกับซุ้มกอลีลาเม็ดขนุนนะ องค์นี้พี่นะ เอาสามร้อยบาทนะครับเห็นไหมก็ไม่แรงนะ ราคาแบ่งจริงนะครับไม่แรงนะครับแล้วก็องค์ต่อไปนะครับสำหรับองค์ต่อไปเป็นพระปิตานะครับสำหรับองค์นี้นะเดี๋ยวผมให้ดูนะ นะครับเป็นพระปิตาผมตอนแรกผมนึกว่าเป็นหลวงปู่เอี่ยมหรือเปล่านะครับแต่องค์นี้พี่นะขอราคานิดนึงนะครับซื้อมาเกินเยอะด้วยนี่ดูเนี่ย นะครับเป็นหลวงปู่เอี่ยมตอนแรกผมนึกว่าเป็นข้าวตอกแตกนะ เก่านะครับเก่าคือพระจริงก็คือพระแท้แหละนะครับใครก็มองออกพี่ธรรมชาติแบบเนี้ยนะครับจะเป็นข้าวตอกแตกหลวงปู่เอี่ยมหรือเปล่าเอาห้าร้อยบาทนะครับ ห้าร้อยบาทแล้วก็หลวงปู่ทวดนะครับเป็นหลวงปู่ทวดนี้มาโอ้โหคาบเบ้าเดิมแล้วมีรอยปิดทองเลยเนี่ย เนี่ยพี่ดูเนี่ย คาบเบ้าเดิมปิดทองรอบองค์เลยนะ นะเห็นไหมคาบเบ้าเดิมๆนี่คือร่องรอยการตกแต่งและแทงตะไบด้านหลังเห็นไหมผมบอกแล้วตะไบเขาเดิมทองก็เดิม ตะไบเดิมทองเดิม เนี่ยรอยช่อก็เดิมดูช่อเลยขาดไม่ได้เลยคือช่อด้านล่างพี่ถ้าไม่มีช่อเรียบร้อยนะ เห็นไหมดูรอยช่อที่ปริมปริมออกมาเนี่ย เอาไปห้าร้อยพี่เตารีดศูนย์ห้านะครับมีทองเดิมๆเลยพี่เอาไปห้าร้อยบาทนะครับแล้วก็จันลอยองค์นี้เป็นจันลอยหลวงปู่ทิมไหมพี่ นะครับองค์นี้เป็นจันลอยหลวงปู่ทิมวัดราชไร่ จันลอยเดิมเห็นไหมนี่ นะครับผงพายกุมารชัดๆเลยพี่นะครับนะชัดๆแบบโดดเด่นด้วยนะ เอา เอาห้าร้อยบาทนะครับห้าร้อยบาทเราก็สมเด็จ องค์นี้จะเป็นบางขุนพรหมครับพี่ นะครับพี่พี่จ๋าอันนี้น่าจะเป็นพิมพ์ใหญ่นะนะครับพิมพ์ใหญ่บางขุนพรหมโอ้โหพี่ดูกุเนี่ยดูคาบเนี่ย นี่ครับพิมพ์ใหญ่บางขุนพรหม คราบกรุแน่นๆนะครับอ่าคราบกรุแน่นๆ นะครับสำหรับพิมพ์ใหญ่นะเอาสามแปดศูนย์นะครับ สามร้อยแปดสิบบาทนะครับพิมพ์ใหญ่ เดี๋ยวผมปัดเศษให้หมดแหละนะครับผมไม่ได้เอาราคานี้นะแค่ตั้งไว้เฉยนะครับแค่ตั้งเศษไปเฉยพี่นะครับไม่ได้เอาราคานี้นะ นะครับเราก็องค์ต่อไปนะครับสำหรับต่อไปเป็น อันนี้จริงๆก็เป็น เป็นเครื่องรางนะนะครับมีลูกอมแล้วก็มีหนังสอ เห็นไหมมีลูกอมแล้วก็มีหนังสอแล้วก็มีด้ายแดงแล้วก็ด้ายขาวนะครับจะเป็นของครูบาวังเปล่านะครับสายเหนือไหมพี่นะครับสายครูบาหรือเปล่า อันนี้คือแบบเขาได้อะไรไม่ต้องไปกลัวไม่ไม่ต้องไปกลัวย้อนยุคหรือเก๊นะพี่นะคือแบบนี้ไม่มีหรอกพี่มันเป็นเครื่องรางนะครับพอมันเป็นเครื่องรางปุ๊บเนี่ยเราไม่สามารถหาที่ได้เลยพี่นะแต่เราสามารถพึ่งพุทธคุณได้ นะครับเราไม่สามารถหาที่ออกแต่เราสามารถพึ่งพุทธคุณได้ เพราะมีหนังสอมีเส้นมีสายสิญจน์มียันมีลูกอม หัวสามร้อยบาทนะครับมาแบบนี้เลยพร้อมหลอดแบบนี้นะ เอาไปสามร้อยบาทนะครับ สามร้อยบาทแล้วก็จิ้งจกนะครับอันนี้เป็นจิ้งจกของหลวงปู่นายนะครับอันนี้ก็นะครับพี่ดูแล้วกันเงินนะพี่นะเงินโบราณหุ้มไว้นะอันนี้เป็นงอแกะนะอยากย่ายยังขึ้นอยู่เลยพี่สาริกานะครับจิ้งจกมหาเสน่ห์ หลังมีจานนะครับไม่ใช่ไม่มีเห็นไหมในรูเห็นไหมยังเห็นรอยจานเลยพี่ เอาห้าร้อยบาทนะครับจิ้งจกหลวงปู่นายนะพี่นะนะครับนี่แหละพี่จิ้งจกสาริกามหาเสน่ห์นะครับแล้วก็แพะนะครับแพะหลวงพ่ออ่ำวัดหนองกระบอก นี่ครับพี่แพะนะแพะหลวงพ่ออ่ำนะครับวัดหนองกระบอก แพะเก่าแพะเดิมแพะธรรมชาติ ล่างมีจานนะครับชัดเจนนะครับแพะหลวงพ่ออ่ำเอา สามร้อยบาทนะครับตะกรุดใบลานครับพี่นะครับหลวงพ่อแก้ววัดพวงมาลัยนะครับรักร้าวรักลั่นรักแห้งจริงๆพี่นะครับรักร้าวรักลั่นรักแห้งจริงๆพี่ อันนี้จะเป็น ตะกรุดใบลานนะครับพี่จ๋าอันนี้เป็นใบลาน เอาห้าร้อยบาทนะครับแม้ใบลานหนูก็ไม่แรงนะแล้วก็หลวงปู่ทวดครับพี่นะครับพี่พี่จ๋าหลวงปู่ทวดนะอันนี้จะเป็นเออเขาเรียกว่าเป็นพระหลวงปู่ทวดนะพี่นะนะครับพี่ดูเนี่ย มีหลังหลังมีจานนะตอกศูนย์สี่ด้วย นะครับหลวงปู่ทวดครับพี่ นะครับเป็นน่าจะเป็นเนื้อเนื้อตะกั่วนะนะครับหลังจานนะครับตลับพุกเดิมๆนะครับหลังจานตลับพุกเดิมๆเลยพี่นะครับจัดโปรโมชั่นให้นะครับซื้อมาเป็นพันนะครับโปรโมชั่นช่วงเช้าเลยนะนะครับผมบอกแล้วสัมมนาคุณบ้างนะครับใครไวใครได้ครับพี่นะครับราคานี้นะใครไวใครได้ครับพี่เอาห้าร้อยบาทนะครับหลวงปู่ทวดนะพี่นะให้ตลับพุกหนึ่งใบเลยพร้อมแขวนพร้อมใช้นะครับเจ้าของสั่งตัดมาใส่องค์นี้โดยเฉพาะ เอาไปห้าร้อยบาทนะครับห้าร้อยบาทแล้วก็นี่ครับพี่ สมเด็จวัดระฆังครับพี่นะครับน่าจะฐานแซมนะนะครับพี่พี่ยาฐานแซมหรือฐานคู่นะน่าจะเป็นฐานแซมครับ โอ้โหเนื้อมวลสาร เนี่ย เนื้อมวลสารเลยเนี่ย ฐานแซม วัดระฆัง โดดเด่นด้วยเนื้อนะครับอ่าโดดเด่นด้วยเนื้อโดดเด่นด้วยพิมพ์ มวลสาร เนื้อพิมพ์มวลสารดูเดี๋ยว เอาสามร้อยเก้าสิบ สามเก้าศูนย์ นะครับบอกแล้วนะครับเป็นไงเช้านี้ไม่ใช่ว่าย่อยๆนะพี่นะหลักๆเราก็จัดให้นะครับเราไม่ได้เอาราคาแรงด้วยราคาแบ่งให้เลยพี่รอบเช้าเนี่ย รายการสุดท้ายมาแล้วท้ายสุดครับพี่พระปิตาอันนี้ผมไม่ไม่ไม่ขอออกแบบว่าไม่ยัดที่แล้วกันนะครับใครจะดูเป็นสายชลบุรีนะครับหรือจะเป็นที่อื่นก็ได้นะครับอันนี้เราไม่ไม่ไม่ขอออกความคิดเห็นแล้วกันเพราะว่ามันมันดูยากไงพี่ นะครับเออมันหาที่ลงยากนะครับเพราะว่าเนื้อนี่อย่างก็เปลือกไม้ที่มันหดตัวพี่นะครับอย่างก็หนังช้างที่มันย่นอ่ะ ดูดิ นะครับเหมือนเหมือนเมล็ดอะไรอ่ะเหมือนเหมือนลูกพุทราเหี่ยวเนี่ย <laughs> นะครับจะเปรียบเปรยอะไรดีพี่นะครับลูกพุทราเหี่ยวได้ไหมเนี่ยโอ้โหพี่สุดยอดจริงนะ ไม่เจอนะพี่นะแบบเนี้ย ผมเอาห้าร้อยบาทนะครับเช้านี้ก็ประมาณนี้นะครับพี่พี่จะสนใจรายการไหนสายด่วนสายตรงก็มาผมได้เลยนะครับพร้อมรับสายเสมอวันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับขอบคุณครับสวัสดีครับ